พุทธติยา นังหิปตินัง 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 พุทธติยา นังหิปตินังป๋าไม่สวดแล้วไม่ยกมือไหว้เอายกมือก่อนป๋าถึงจะสวดต่อ อ่ะยกมือก่อนพนมมือก่อนอ่ะ พุทธติยา นังหิปตินัง พุทธติยา นังหิปตินัง อ่าทุกครับก่อนลูกทุกครับก่อนอ่ะพอป๋าสวดมนต์ให้แล้วทุกครับ มาทุกครั้งต้องให้พาสวดมนต์ตลอดเลยน้องไอดินชอบฟังป๋าสวดมนต์ใช่ไหม ใช่ไหมครับให้ป๋าสวดมนต์ให้ทุกครั้งเลยอ้าว อ่าพาสวดมนต์เสร็จแล้วปะ